สวัสดีครับกับผมร้อยโทยศจิตสมบุรีจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 1 รุ่น 3/6 รหัส 1-3ก043นะครับสำหรับวันนี้จิตอาสาพาเที่ยวเราอยู่กันที่ วัดมุจลินเนี่ย ตำบลมุจลินอำเภอ ท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีเนี่ยซึ่ง วัดมีที่ตั้งอยู่ติดกับคลองบางขามนะครับทางนี้ก็จะเป็น จุดให้อาหารปลาครับเดี๋ยวเราไป ซื้ออาหารปลาก่อนนะครับ ตรงจุดให้อาหารปลาก็จะมี รูปพญานาคครับเป็นรูปพญานาค ประจำวันเกิดแล้วก็มีของ ตามราหูด้วยครับก็อาหารปลาถุงละ10 บาทครับผม มาเราเดี๋ยวไปให้อาหารปลากันซึ่ง วัดอยู่กับ คลองบางขามครับซึ่งเป็นสายน้ำที่ไหลผ่านจังหวัดลพบุรีหลายอำเภอด้วยกัน นี่ก็เป็นท่าน้ำนาคาพญามุจลินนะครับ มีพญานาคมุจลิน7 เศียรนะครับ สีเขียวสวยงาม แล้วก็ทางลงก็จะเป็น มีทางขึ้นมีพญานาค แล้วก็เป็นพญานาคตัวเล็กๆอีกนะครับ2 ตัว เดี๋ยวไปทางนี้ครับผม อันนี้เป็นซุ้มทางเข้า นะครับ ก็ทางเข้าก็เป็นนะครับเป็นสะพานแล้วก็เป็นอาคารไม้นะครับ ที่ให้อาหารปลานะครับ ก็น่าจะเพิ่งเสร็จ จากงาน ลอยกระทงหรือว่าการกิจกรรมต่างๆซึ่งก็เดินระวังศีรษะกันด้วยนะครับเดินระวังศีรษะนิดนึงครับผม ก็ระวังกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน เป็นปลาธรรมชาติครับเป็นปลาธรรมชาติ อยู่ที่คลองบางขามนะครับ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเลยนะครับผม มาดูว่ามี เยอะหรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน อ๋อเยอะครับเยอะมากเลยครับ เยอะพอสมควรเลยครับ ท่านก็สามารถมาไหว้พญามุจลินนะครับมาสักการะพระพุทธรูป แล้วก็มาให้อาหารปลากันด้วยก็ได้นะครับซึ่ง ปลาเป็นปลา ตามธรรมชาติครับเป็นปลาตามธรรมชาติ เป็นปลาหางแดงครับที่เห็นก็เป็นปลาหางแดง โอ้เยอะแยะเลยครับผม ปลาหางแดงครับ เป็นปลาธรรมชาติครับเยอะเยอะมากครับ ก็หลังจากให้อาหารปลาเสร็จแล้วเดี๋ยว เราไป สักการะ พญามุจลินแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในพื้นที่นะครับว่ามีพระพุทธรูปหรือว่าอะไรต่างๆแล้วก็ ระวังศีรษะด้วยครับระวังศีรษะด้วยแล้วก็ เดินผ่านซุ้มประตู ไม้มานะครับก็ สงบ ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ ร่มรื่นดีมากเลยครับ ก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งครับสำหรับ มาเที่ยวชมพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับก็มีที่ตั้งอยู่ที่ วัดมุจลินตำบลมุจลิน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งก็ ถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยจะใช้เวลาเดินทาง ก็ ประมาณ 2 ชั่วโมงเศษๆครับ ก็น่าจะมาถึงแล้วก็คือท่านมาที่ถนนสายเอเชียถนนหมายเลข 32 นะครับ แล้วก็ เข้าที่แยกสิงห์บุรี แล้วก็ แยกสิงห์บุรีบางนา แล้วก็ใช้เส้น บางนา บ้านหมี่ครับ ซึ่งก็ สามารถมาถึงวัดได้ ซึ่งวัดติด ก็เข้าในซอยมาประมาณ 5 กิโลนะครับ เข้าในซอยถนนตามทางหลวงชนบทมาอีกประมาณ 5 กิโลเมตร ก็ถึงวัดมุจลินนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นศาลานะครับซึ่งยัง ทำไม่เสร็จก็เป็นศาลาประกอบพิธีสงฆ์ต่างๆ อันนี้ก็เป็นจุดเช็คอินครับ เป็นจุดเช็คอินของวัดมุจลินครับ ก็คือ ตั้งอยู่ที่ตำบลมุจลินอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีก็มีพญานาคมุจลิน มีนกยูง ครับมี ต้นไม้ มีน้ำพุตกแต่งอย่างสวยงามนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นกองอำนวยการนะครับ สามารถมาร่วมทำบุญติดต่อประชาสัมพันธ์ ต่างๆได้ครับ ก็เป็น น้ำตก สวยงามนะครับ เป็นน้ำตก ที่สร้างขึ้นมาอย่าง สวยงาม พร้อมกับมี รูปพระพิฆเนศอยู่ครับ อันนี้ก็เป็น พญาอนันตราคราชนะครับ พร้อมกับ คาถาบูชาพญาอนันตราคราชนะครับผม สวยงามมากเป็นพญานาค เก้าเศียร สีน้ำเงินฟ้านะครับ เป็นพญาอนันตนาคราช ครับถัดมาก็เป็น นะครับ คลองใหญ่ คลองใหญ่แล้วก็มี พญานาค องค์คณิษฐาพญามุจลินนาคราชนะครับ ก็เป็นพญานาค สีขาว เป็นพญานาคสีขาว มี 5 เศียรนะครับ พญานาคสีขาว นะครับ ก็ บันไดทางขึ้น หอ วิหารหลวงพ่อปรางนาคปกนะครับ ก็จะมีนะครับท้าวเวสสุวรรณ 2 ตนนะครับ สีแดง2 ตน พร้อมกับมี พระศิวลีนะครับ อีกหนึ่งองค์อยู่ตรงกลาง แล้วก็ทางขึ้นก็จะเป็น พญานาค มีแม่ธรณีมวยผมนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพญามุจลินนาคราชนะครับ ซึ่งเป็น ตัวลักษณะสีลุ้งนะครับ เป็นพญามุจลินนาคราช พร้อมกับ คาถาบูชา พญามุจลิน นาคราชนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับ ก็ สีสันสวยงามสดใสนะครับ น่ามาเที่ยวชม เดี๋ยว เราเดินขึ้นไปดูด้านบนกันเลย แล้วก็ ตรงบันไดนี้ก็จะมีเป็นอ่างน้ำนะครับ เป็นอ่างน้ำก็สามารถขึ้นไป ดูข้างบนได้นะครับ ก็เป็นวิหารหลวงพ่อ นาคปกนะครับ ซึ่งท่านก็สามารถมา สักการะกันได้ครับสามารถเข้าไปด้านในได้นะครับ มี พญานาค สวยงามพร้อมกับพระปางนาคปกนะครับ ท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมด้านในได้นะครับ ซึ่งบริเวณรอบๆวิหาร ก็จะเป็น พญานาคครับ พันกันหลายหลายตัวนะครับ ก็มีสีทอง สีฟ้า สีชมพู สีเขียว นะครับ หลากหลาย ด้านในก็มี สองตัวใหญ่ๆ แล้วก็เป็นพระปางนาคปก เต็มไปด้วยพญานาคนะครับ อันนี้เป็นพญานาค เกี่ยวอยู่ครับ เป็นนาคบาศเป็นนาคบาศนะครับ ก็รวมถึงด้านหลังก็จะเป็น พญานาค ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นพญานาคสีขาว สีม่วงนะครับ สีเขียวดำ แล้วก็ มีหอระฆัง แล้วก็ศาลาการเปลี่ยนก็ยังทนุบำรุงไม่แล้วเสร็จนะครับ เป็นการทำนุบำรุง พัฒนาขึ้นมาครั้งนี้ก็เป็นพญานาค แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณ รักษาเอาไว้สร้างไว้ล้อมรอบนะครับ เพื่อปกปักรักษาพื้นที่ ครับ แล้วก็ตามที่เห็นเลยครับ เป็นพญานาคสีส้ม สีชมพูนะครับโอ้โหสวยงามมากวิจิตรงดงามนะครับ ซึ่งน่ามาเที่ยวชมสักการะนะครับ ซึ่ง ขนลุกเลยครับ เห็นแล้วขนลุกเลยครับ ก็คือ ประดับประดาไปได้ด้วยความสวยงามนะครับ ผม สวยงามมากครับ สำหรับพญามุจลินก็จะเป็นองค์ลักษณะสีลุ้งกลายเป็นสีลุ้งมีหลากสีหลายสีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตรงที่สักการะด้านล่าง กันต่อครับผม สำหรับที่ตั้งของวัดมุจลินก็ ตั้งอยู่ที่ตำบลมุจลินนะครับ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ อยู่ในพื้นที่อำเภอท่าวุ้ง การเดินทางก็ สามารถเดินทางด้วยรถยนต์ มาได้แบบสะดวกสบายนะครับผม ซึ่งก็เข้ามาจากถนนหลักอีกประมาณ 4-5 กิโลนะครับก็ถึงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นสถานที่สำหรับ บูชา มีตู้บริจาคเสี่ยงทาย CMC นะครับเสี่ยง MC มีไอ้ไข่มีไอ้ไข่ ไอ้ไข่มีไอ้ไข่ก็มีนะครับ มี พระ ปางนาคปกครับพระปางนาคปกนะครับ มี แม่ตะเคียนนะครับ มีแม่ตะเคียน มีแม่ตะเคียนนะครับ แล้วก็ มีพระอุปคุตนะครับ ในบริเวณตรงที่แห่งนี้ นะครับ ก็ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับ พุทธศาสนิกชนนะครับจะสามารถพาบุตรหลานของท่านมาเที่ยวชมที่อย่างนี้ได้ตรงนี้ก็เป็น แม่ตะเคียนนะครับ นี่มีไอ้ไข่ ครับ แล้วก็ เซียงทีเซียมซีเสี่ยงทายนะครับ แล้วก็เป็น แลนด์มาร์คของที่นี่นะครับ สามารถ มาเที่ยวชมสักการะมาพักผ่อนกันได้นะครับ แล้วก็หากพ่อพี่น้องท่าน สนใจอยากจะมาตามที่แจ้งมาการเดินทางก็ ใช้ถนนหมายเลข 32 ก็ได้หรือถนนเส้นสิงห์บุรีลพบุรี และมาใช้ถนนเส้นบางงาบ้านหมี่ครับ แล้วก็ เข้ามาในทางหลวงชนบทอีกเล็กน้อยก็ถึงที่นี่แล้วก็ตั้งอยู่ที่ วัดมุจลินท์ตำบลมุจลินท์อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็ฝากพ่อพี่น้อง ท่านผู้ชมทางบ้านครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจ จิตอาสาด้วยครับถ้าหากท่านมีเรื่องราวร้องทุกข์หรือว่าต้องการให้จิตอาสาไปนำเสนอที่ไหน เรามีช่องทางด่วนหมายเลขด่วนนะครับคือหมายเลข 1510 ท่านสามารถติดต่อมาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งมีจิตอาสาคอยรับสายท่านตลอด 24 ชั่วโมงครับสำหรับวันนี้จิตอาสา94ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ